ยังอยู่ที่บ้านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีศิลปินแห่งชาตินะครับและขณะนี้เองอาจารย์กำลังให้สัมภาษณ์อยู่แล้วก็กำลังแบ่งปันความรู้กับพวกเราชาวสจวนโยบายรุ่นที่5นะครับบุคคลต้นแบบเช่นนี้นะครับเป็นบุคคลที่มีความสำคัญยิ่งนะครับลองเข้าไปฟังใกล้ๆนะครับว่าอาจารย์แบ่งปันอะไรบ้างเชิญครับ
จะได้อะไรกล้วยๆไง
อาจารย์อยู่นี่ครับ
แล้วผมพามันไปที่โรมครับเมื่อสัก2 อาทิตย์ก่อน มันก็หายไปแล้วมันซื้อไอ้อามานี่ให้ผมอันหนึ่ง แล้วมันก็ซื้อเศษเหล็กปะการังเทียมของมันเนี่ย สองอันเป็นลัมโบกินี่ลำหนึ่งแล้วก็เฟอร์รี่ลำหนึ่งแล้วก็เครื่องบินมา มันมาไว้ถึงบ้านมันทางโน้น มันชอบซื้อเศษเหล็กปะการังเทียมที่ผมไม่ชอบเลยเพราะว่า คนหนุ่มๆเนี่ย รถพวกนี้เขาทำเป็นปะการังเทียมให้พวกสัตว์น้ำอยู่แล้วว่ามันยังเด็กอยู่ช่างมันอยากซื้อสมบัติบ้าอะไรก็ซื้อเพราะว่าอย่างน้อยมันก็มีพี่เจี๊ยบของมันซื้อรูปอยู่
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราได้มีโอกาสมารับความรู้มาศึกษานอกห้องเรียนแล้วถือว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นการคิดนอกกรอบของบุคคลที่ไม่ธรรมดาครับนั่นคือท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีครับบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่มีประติมากรรมต่างๆหลากหลายครับเดี๋ยวตอนนี้อาจารย์กำลังถ่ายภาพนะพักสักครู่ก่อนก็ได้ครับ